สวัสดีครับเพื่อนๆผมแอปนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำมอเตอร์ไซค์ไฟแช็กกันฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟแช็กเนี่ยผมทำมาครั้งสุดท้ายล่าสุดประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วฮะ ซึ่งมีพี่คนหนึ่งนะในรุ่นรุ่นนั้นเขาพาผมทำมอเตอร์ไซค์ไฟแช็กฮะ แล้วก็ไม่คิดว่าใน YouTube ก็มีคนทำด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นคนละแบบกันกับที่ผมเคยทำนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะทำออกมาเป็นหน้าตายังไง อันดับแรกเลยก็ต้องมีไฟแช็กนะฮะ ที่ใช้แล้ว ผมมีอยู่ประมาณห้าอัน หนึ่งคันเราจะใช้ไฟแช็กสองอันนะครับ แล้วก็กาวตาช้างอย่างดีฮะ ซื้อมาสองยี่ห้อเลย แล้วก็ครีมกับคัตเตอร์ เราต้องแกะมันออกมาก่อน อ่า ตรงนี้ใช้มือแกะได้ฮะ เดี๋ยวเราจะแกะตรงดำๆมันออก ต้องใช้ครีมดึง อืม ดึงออกมาแล้วฮะ อืม มันจะเป็น มันจะเป็นประมาณนี้แหละ แยกชิ้นส่วนออกมาแบบนี้นะฮะ อืม อย่างนี้นะฮะ หมุนออก จริง อันนี้อะไรวะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน เป็นอะไรได้ ครึ่งเลย เพื่อจะเอาตัวนี้มันออกนะฮะ นี่ฮะ ตัว ส่วนตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะ ไอ้ตัวนี้เรียกกันตัวนี้เราไม่ได้ใช้ เก็บไปนะ ส่วนที่เหลือจะมาประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์กัน มันจะประมาณ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอามาก่อน สปริง นี่ที่ต้องการคือตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ เขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ สปริง เอาออกแล้วกัน เอาออกมาเลย แล้วเราใส่ไปที่เดิม เนี่ย มันจะลื่นกว่าเก่าเยอะเลย ทางนี้ก็ต้องทำเหมือนกันฮะนี่นะครับ เอามาประกบกันสองข้างแล้วก็ติดกาว มันก็จะอยู่แบบนี้ ค่อยๆเอานี่เฉือน เอามาอันนี้ นี่ตัดออกแล้วจะเป็นอันนี้นะฮะ ใส่เบาะ ใส่เบาะไงวะ ใส่เบาะไป เอาขนาดไหนดีวะ ใส่กระจังหน้าเข้าไปนะฮะ หน้าเข้า ข้างหน้านี่ไม่ต้องใส่กาวก็ได้นะ ใส่แฮนด์เซ็ตหยอดกาวนิดนึง ไป นี่ครับมอเตอร์ไซค์ของผม ยังตกแต่งไม่เสร็จนะฮะ ใส่ท่อตรง นี้ทิ่มลงไป เออใส่ท่อได้สองอัน อ่ะ มีท่อเว้ย <laughs> ผมนะ มีท่อเนี่ย แต่สมัยก่อนนี่มันสามารถทำ chopper ได้นะโอ้ลง ประมาณนี้นะฮะ